ใครจะไปคิดว่าร่างกายของฉันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ก่อนตั้งครรภ์ฉันยังจำได้ดีว่าตัวเองยังดูเป็นยังไง ขาที่กระชับ หน้าท้องแบนเรียบ แขนไม่มีไขมันส่วนเกิน ตอนนั้นฉันตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่าร่างกายจะเปลี่ยนไปแบบไหน ฉันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอเก็บภาพตัวเองเอาไว้ แล้วเวลาผ่านไป 38 สัปดาห์ ฉันกลับมายืนหน้ากล้องตัวเดิม เสื้อตัวเดิม แต่ร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หน้าท้องขยายใหญ่จนแทบจำไม่ได้ ฉันหันข้างดูตัวเองและหัวเราะเบาๆ โอ้โห นี่ฉันเองเหรอ ฉันเหนื่อย ฉันเจ็บ ฉันร้อน ฉันรู้ว่าร่างกายของฉันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว แล้ว 7 เดือนผ่านไปหลังคลอด ฉันกลับมายืนตรงนี้อีกครั้ง เสื้อตัวเดิม กางเกงตัวเดิม แต่คราวนี้หน้าท้องไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนท้องแล้ว มันเล็กลง แต่ก็ยังมีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลง ฉันลูบหน้าท้องตัวเองและหัวเราะ ฉันก็ยังมีเจลที่พุงอยู่นิดหน่อย แต่ฉันเป็นแม่แล้ว และฉันภูมิใจมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างที่เปลี่ยนไป แต่มันคือเรื่องของชีวิตใหม่ที่ฉันให้กำเนิด ฉันผ่านช่วงเวลาที่หนักหนาที่สุดมาแล้ว และวันนี้ฉันมีลูกสาวที่น่ารักอยู่ในอ้อมแขน มันคุ้มค่าทุกวินาทีจริงๆ นี่แม่แอนและโมจิเองค่ะ แม่แอนจะเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน